อาจารย์เอกวิเคราะห์หน่อยนะครับ ปัจจัยกดดันที่มีต่อปตท.จำกัดมหาชนทำให้มีการปรับราคาเป้าหมายลงมาก็มีปรับคำแนะนำลงมาก็มีเนี่ย ปตท.โดนหนักไปหรือเปล่า ผลกระทบ ในประเด็นประมาณคุณขอมาอาจารย์เอกช่วยชั่งน้ำหนักหน่อยว่าจะโดนมากจะโดนน้อยขนาดไหนถ้ากระทบครับอาจารย์เอกครับ
ครับก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่าก็คุณขอมาก็ปตท.ก็โดนทุกรอบนะครับโดยเฉพาะเวลาราคาน้ำมันแพงๆนะครับเวลาต้นทุนเชื้อเพลิงแพงๆเวลาเราพูดถึง เอฟ ที แพงๆราคาน้ำมันแพงๆปตท.นี่ก็ก็รับรับบทบาททุกครั้งนะครับจริงๆแล้วเขาก็เป็นเจ้าบุญทุ่มมาทุกรอบนะครับแล้วก็ให้การช่วยเหลือมาแล้วทุกรอบจะเป็นข่าวไม่เป็นข่าวเท่านั้นเองนะครับช่วงนี้ก็ช่วงเปลี่ยนรัฐบาลนะครับก็อีเวนต์เดิมๆนะครับถ้าใครตามๆกันในช่วงผ่านๆมาเนี่ยช่วงเปลี่ยนรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานก็จะมีทุกครั้งนะครับมีเข้ามาทุกครั้งโดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนถ่ายรัฐมนตรีพลังงานแล้วราคาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นขนาดนี้เนี่ยนะครับก็จะถูกหยิบยกขึ้นมานะครับแล้วก็เวลาจะต้องขอความช่วยเหลือเนี่ยนะครับก็ไม่พ้นสององค์กรนี้แหละนะครับที่เป็นรัฐวิสาหกิจหลักของของของรัฐบาลนะครับก็คือตัวของ
อืม
อี แก ที แล้วก็ปตท.นะครับ อี แก ที ไม่ค่อยเป็นข่าวเพราะไม่ใช่ listed นะครับปตท.ก็หนักหน่อยนะครับเพราะเป็น
อืม
listed นะครับรอบนี้มีการพูดถึงเรื่องของค่า เอฟ ที นะครับเพราะว่าก็เป็นนโยบายหลักนะครับของรัฐบาลชุดนี้ในการหาเสียงนะครับว่าจะมีการปรับลดในส่วนของค่า เอฟ ที นะครับมี adjust หลายรอบนะครับกกพ adjust มาแล้วรอบนึงจาก สี่จุดห้า เหลือ สี่จุดสองห้า นะครับรัฐบาลให้แล้วรอบแรกนะครับลงมาเหลือ สี่จุดหนึ่ง นะครับ มติครม.มีให้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเหลือ สามจุดเก้าเก้า นะครับ รัฐบาลที่ให้รอบแรกเนี่ยนะครับก็คงเป็นการยืดหนี้ อี แก ที ไปนะครับ อี แก ที ก็รับไปก่อนนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวหาเงินมาใช้ทีหลังนะครับถ้าหากว่าราคาแก๊สลงนะครับ
อืม
ส่วนที่ลดส่วนที่สองจาก สี่บาทสิบ นะครับเหลือ สามจุดเก้าเก้า ก็อีก สิบเอ็ด ตังค์นะครับตรงนี้ก็จะมาเอาจากปตท.นะครับถามจะมาเอายังไงบ้างนะครับก็
อืม
เอาจากตัวของราคาแก๊สนี่แหละนะครับก็ให้เก็บแก๊สถูกหน่อยถ้าภาษาง่ายๆนะ ให้เก็บแก๊สให้เก็บค่าแก๊สเนี่ยจากโรงไฟฟ้าเนี่ยถูกลงหน่อยนะครับราคาที่กำหนดไว้ก็ประมาณสักสามร้อยห้าบาทนะครับแต่ราคาในตลาดมันไม่ใช่ราคานี้นี่ใช่ไหมฮะราคาในตลาดมันสามร้อยห้าสิบโดยประมาณนะครับเพราะนั้นส่วนต่างปตท.ก็รับไปนะครับคำนวณแล้วเบ็ดเสร็จนะครับก็ตกประมาณสัก
อืม อืม
สามพัน สามพันสี่ร้อย ล้านโดยประมาณสำหรับสี่เดือนนะครับงวดกันยาถึงธันวานะครับรายการนี้คงไม่ผ่าน พี แอนด์ แอล นะครับเพราะฉะนั้นในงบกำไรขาดทุนก็คงไม่ได้เห็นนะครับก็คงจะเป็นงบค้างค้างจ่ายในงบดุลนั่นแหละนะครับที่จะเห็นการการกลับรายการกันตรงนี้นะครับแล้วก็รัฐบาลก็คงต้องหามาชุหามาชดเชยให้นะครับในช่วงของรอบบินหน้านะครับในช่วงของในรอบในรอบของเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนนะครับอันนี้ผมว่าเป็นผลกระทบระยะสั้นนะครับแล้วราคาหุ้นที่ปรับตัวลงมาเนี่ยก็ ถือผมถือว่า concern แล้วก็แล้วก็กังวลนะครับต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากจนเกินไปนะครับ แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้มองโลกในแง่ดีเสมอไปนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนโยบายของรัฐไม่ใช่มีเรื่องของการปรับลดค่า
อืม
เอฟ ที และให้ปตท.ช่วยเหลือค่าแก๊สอย่างเดียวยังมีในเรื่องของการปรับโครงสร้างราคาน้ำมันการปรับโครงสร้างตัวของค่าการกลั่นซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปตรงนี้ก็ยังเป็นอะไรที่ยังสามารถทำให้ผันผวนได้นะครับแต่ก็ยังเชื่อนะครับว่าตัวของปตท.ก็น่าจะมีการเข้าพูดคุยนะครับมีการเข้าเจรจาหรือว่าพูดคุยกับทางภาครัฐนะครับในส่วนของการทำการค้าการทำธุรกิจในในแง่ของ ราคาเชื้อเพลิงในประเทศเพื่อหาจุดสมดุลนะครับของการดำเนินนโยบายที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งผลกระทบเนี่ยอาจต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งซึ่งแต่ผมว่าให้น้ำหนักค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านๆมาปตท.ไม่ใช่โดนเรื่องนี้ครั้งแรกนะครับโดนมาแล้วหลายครั้งนะครับก็อาจต้องมีการพูดคุยกันนะครับ
อืม ครับ ครับ นะ มีหลายสำนัก มีทั้งนะ ปรับมุมมอง มีทั้งดาวเกรดราคาเป้าหมาย คำถามคือ ยู โอ บี คำถามคือ ยู โอ บี เคเฮียนประเทศไทยเนี่ย ปรับคำแนะนำและดาวเกรดราคาเป้าหมายปตท.ลงมาด้วยไหมครับ อาจารย์เอกครับ
ไม่ปรับครับเราไม่ปรับนะครับเรายังให้คำแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทนะครับใน valuation ของเราเนี่ยเราใช้ sum of the part นะครับแล้วก็มี discount ส่วนหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก เอ็น เอ วี ของตัวของปตท.ส่วนหนึ่งก็เป็นผลจากเรื่องของการที่ปตท.เนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือของภาครัฐนะครับในการที่จะดูแลในส่วนของต้นทุนเชื้อเพลิงในภาวะแบบนี้แหละนะครับเราก็มีการ discount ตัวของ valuation ลงให้แล้วส่วนหนึ่งนะครับใน valuation ของเรานะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นก็สะท้อนไปหมดแล้วล่ะครับในในในตัวของ valuation ที่เราประเมินเอาไว้ครับ
ครับ ครับ สี่สิบเอ็ด บาทเนี่ยเป็นราคาเป้าหมายเดิมหรือเป็นราคาเป้าหมายที่ปรับลดลงมาครับ อาจารย์เอกครับ
ครับเป็นราคาเป้าหมายเดิมนะครับจริงๆแล้วเป็นราคาเป้าหมายที่เราปรับไปใช้ valuation ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นราคาเป้าหมายณสิ้นปี
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ครับ
นะสิ้นปีหน้านะครับ ยังคงแนะนำซื้อปตท.เป้าพื้นฐานสิ้นปีหน้าของปตท. ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยให้ไว้ สี่สิบเอ็ด บาท สี่สิบเอ็ด บาท โปรส่งท้ายเดือนเก้านะครับ เลือก สอง คอร์สที่ใช่จ่ายง่ายๆในราคา หนึ่ง คอร์สครับ พร้อมรับหนังสือ The Wyckoff Methodology in Deep เจาะลึกวิธีเทรดแบบ Wyckoff เก็งกำไรในทุกตลาดด้วยหลักเหตุผลมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ผลงานเล่มใหม่ล่าสุด ภาคภาษาไทยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ และก็ยังมอบของที่ระลึกอีกหนึ่งชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ